จ่าพิชิตชี้ บิ๊กตู่ต้องส่งจดหมายถึงทักษิณปล่อยวางทุกเรื่องสู้โควิด สิบเก้า หลังจากเมื่อวันเย็นที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เตรียมส่งจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ เพื่อให้ร่วมมือฝ่าวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จนเกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายหนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้คือจ่าพิชิตเจ้าของเพจ Drama Addict ที่โพสต์ข้อความเป็นจดหมายถึงนายก ระบุว่ามหาเศรษฐีที่บิ๊กตู่ต้องเขียนจดหมายถึงมากที่สุดก็คือทักษิณชินวัตร โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่านายกจะส่งจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐี ยี่สิบ คนในประเทศไทย จากก็ขอเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกมั่ง ลุงต้องเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงทักษิณว่าลุง เฮ้ย นี่พูดจริงนะ ไม่ใช่เพราะทักษิณแกเป็นมหาเศรษฐีอันดับ สิบหก ของไทยนะ แต่แกมีของดีในมือ คือถ้าจำได้ ก่อนหน้านี้ทักษิณเคยลงทุนกับศาสตราจารย์คริสทามาโซ ที่เข้ามาพัฒนาไมโครชิปที่ใช้ในการวิจัยทางการแพทย์ เช่น พวกเครื่องตรวจมะเร็งจากลมหายใจ หรือที่เป็นข่าวล่าสุดคือ ดี เอ็น เอ Nudge ล่าสุดที่ประเทศอังกฤษประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดแบบสาหัสมาก จนตรวจไม่ทัน ศาสตราจารย์คริสทามาโซ เขาเลยใช้เทคโนโลยีที่เขามีสร้างชุดตรวจที่สามารถตรวจ พี ซี อาร์ ด้วยอุปกรณ์ขนาดเท่าฝ่ามือนอกห้องแลบได้ และได้ผลตรวจในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เห็นว่าผลิตไปหมื่นชุด และกำลังใช้ทดสอบเรื่องประสิทธิภาพอยู่ ซึ่งเขาสามารถพัฒนาชุดตรวจแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และพกไปตรวจนอกแลบได้ อันนี้คือจุดเปลี่ยนของนวัตกรรมด้านนี้เลยนะ และคนนี้แกซีปึกกับทักษิณมาก เพราะเห็นว่าคบหาและสนับสนุนทุนวิจัย ตั้งแต่ทักษิณยังเป็นนายกโน่น และสิทธิบัตรของแกก็ถืออยู่ในมือ และเอาไปทำเครื่องตรวจอุปกรณ์ใหม่ๆมากมาย ก็ทักษิณนี่แหละคนลงทุน ดังนั้นถ้าไปเจรจาดีๆ เอาไอ้เครื่องตรวจนี้เข้ามาไทยมั่งก็น่าสนอยู่นะ จังหวะนี้เราขอปล่อยวางทุกเรื่อง แล้วทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้คนไทยได้รอดพ้นโรคระบาดนี้นะลุง เชื่อเถอะ เขียนจดหมายส่งไปดีๆ แกช่วยแน่